สวัสดีครับผมRapBeerนะผมยินดีต้อนรับสู่ GTA V เรื่องตอนที่ถ่ายไม่รู้ลืมแล้วมาไม่ได้เล่นตั้งนาน คือลงวิดีโอใหม่แล้ว save หายนะ ก็เลยไม่ได้เล่นต่อทรงผมอะไรของมึงวะเนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนทรงผมกันฝนตกอีกแล้วฮะ ไม่เป็นไรกู have a trainer กูควบคุมลมฟ้าอากาศได้ หยุดตก เปลี่ยนเวลาเป็นกลางวันด้วย ค่อยดีขึ้นหน่อย โหน้ำท่วมเลยเว้ย เราไม่ขับรถคันนั้นไปหรอก เราขับไอ้นี่ไปดีกว่า รถเรา ไป กระติ
Big stud want a friend?
โอเคนะ เดี๋ยวเราไปตัดผมกันก่อน ใครสังเกตนะฮะ เสียงผมเปลี่ยนแล้ว ได้ไมค์ใหม่นะฮะ เปลี่ยนไมค์ใหม่ แล้วก็จะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดชัดขึ้นนะฮะ เพราะไมค์แม่งดูดเสียงชิบหาย เสียงคีย์บอร์ดก็จะดังหน่อย ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เนี่ยเสียงผมเหยียบตรงเหยียบโต๊ะเนี่ยเข้าหมด ไป ตัดผมใหม่ก่อน ส่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Come on in, honey.
แถวนี้ไม่มีคนรู้จักกูด้วยวะเรียกกูแฟรงคลินแฟรงคลิน ดังนั้นเนี่ย
I know that.
ธรรมดาที่ไหน โอ้โห แต่ละทรง วันพันแม่แฟรงคลิน เอาธรรมดาแล้วกัน
Where are my glasses? It should be fine.
มา เรียบร้อย มี beard ด้วย หนวด โอ้โห เฮีย black beard สัตว์เลยไม่เอา
Thanks for stopping by.
แค่นี้ พอแล้ว เล่น GTA ให้มันเป็นตัวละครใน GTA นะ จะรู้สึกว่าเล่น GTA ไปเปลี่ยนมันมาก เดี๋ยว ไม่ใช่ GTA
Listening, I'm listening, I'm listening.
auto save อีก ใครทักกูเมื่อกี้ รู้จักกูเหรอ <laughs> ไป เอ้าเฮียดึงกูลงมาเฉยเลย หาเรื่อง อุ๊ยสัตว์ มึงบังอาจ มึงบังอาจ โอ้ย บังอาจนะมึง มึงต้องเจอนี่ เดี๋ยวปิดนี่ก่อน โอ้ย ต่อยกูเหรอมึง ต่อยกูเหรอมึงเอ้ย ต่อยกู ไม่คงไม่ขับแล้ว ไม่ขับแล้ว วิ่งดีครับ รออะไร วู้ เดี๋ยว กูต้องไปภารกิจ แล้วภารกิจอยู่ไหนวะ คืนนี้ โอเค กูต้องไปเล่นเป็นไมเคิลนี่หว่า โอเค เปลี่ยนตัวก่อน ไม่ใช่เปลี่ยนตัว เอาไอ้นี่ออกก่อน no suit no power โอเค กลายเป็นคนธรรมดา สามัญชนทั่วไป เฮ้ย รถไอ้เหี้ย เกือบตาย เหี้ยตำรวจเต็มเลยเว้ย เอ้า กู spawn Turismo R เฉยเดี๋ยว Turismo R มาจากไหนวะ เดี๋ยวไอ้เชี่ยกูลง mod รถไว้นี่ว่ะ ตำรวจเยอะขึ้น ชิบหายแล้วกูเสือกไปลง mod ตำรวจเอาไว้ ไมเคิลอยู่บ้านทำอะไรวะ
Pull it together.
ว้าว fuck ออกไปหมดเลย ไม่ได้เล่นนานมากแล้วคือจำเนื้อเรื่อง part ที่แล้วไม่ได้แล้วรู้สึกว่าจะโดนเมียทิ้งใช่ไหมไมเคิล <laughs> เฮ้ยใส่สูทแล้วว่าไมเคิลเปลี่ยนชุดก่อน เรื่องมากเรื่องมาก ไมเคิลต้องแต่งตัวอย่างนี้ไป บ้านไมเคิลก็สวยดีนะเนี่ย เอาเฮ้ยอะไรระเบิดวะ อาวุธมีแค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไรไมเคิลเดี๋ยวพ่อเสกให้นะลูก โอเคตอนนี้มีครบทุกกระบอก ไป มีรถคันแดงๆกากๆคันหนึ่ง ขอวิ่งไปแล้วกันนะจ๊ะไมเคิลนะ ไป เราต้องไปภารกิจตัว B ใช่ไหม ถึงยังวะ อย่างนี้วะ เลี้ยวนี่ใช่ไหม กระโดดขึ้นนี่เอาเชี่ยโดดวืด ขวา เฮ้ยต้องขึ้นสะพานงงว่าแบรี่แม่งวิ่งได้ไงวะ อ๋อลืมไปตอนมันวิ่งมันแบบมันเห็นภาพ slow โอเคถึง เดี๋ยว ออกจาก speed ก่อนเดี๋ยวแม่ง bug no suit no power โอเค มาแล้ว กูเล่นถึงไหนแล้ววะเนื้อเรื่องเนี่ยจำไม่ได้ เล่นตามน้ำไปแล้วกันดำน้ำไปจำไม่ได้แล้วไปหาเดฟ เดฟอยู่ไหนเดฟอ๋อเดฟอยู่ข้างหน้า เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เล่น DayZ เยอะติดมากด alternate จะหมุนดู อ้าวเดฟอยู่ นี่
Hey, Michael. David.
เฮ้ยไงไมเคิลไงเดฟ
Well, isn't this nice? You didn't tell me we were double dating.
เฮ้ยเจ๋ง ไปเลย มึงมีเดทด้วยเนี่ย
Sorry, guys.
เฮ้ยโทษที
This burning hunk of love is all mine.
<laughs> Brilliant! Steve Haines, amigo, but you probably knew that already.
เฮ้ย
Sorry, your name tag must have fallen off.
ไอ้เหี้ยกูแปลไม่ทันเดี๋ยว
<laughs> Oh, duh. I love it!
เฮ้ยกูชอบ นะ
I gotta remember to write that down.
กูต้องจด ไว้ละ
And to shoot you in your head, you annoying dick.
แล้วกู ก็ยิงมึงทีหลัง
Andreas,
ขำเหี้ยอะไรแอนเดีย
taking notes? This stuff, whoa,
จดไว้ดิ มุกไอเนี่ย
pure magic. I should put it on my show.
เจ๋งมาก เดี๋ยวไปเล่นใน ช่องกูดีกว่า
Have you seen my show?
เฮ้ยดูช่องกูยัง
You mean how to dress like a salesman on a cheap golf 15 at a third-rate country club?
ไม่รู้อ่ะรู้จักแต่แรปเบียร์ เดี๋ยว
<laughs>
So,
เออ
Well done with our
ทำได้เจ๋งมาก
friend, Mr. K.
กับไอ้ มิสเตอร์เคเนี่ยเหรอ
My pleasure.
thank you
I love helping our government wage war,
เออกูชอบช่วยงานรัฐบาล
especially with itself.
อ่ะ
But you made a mistake.
Did I, Cupcake?
แต่ก็ยังไม่ดีพอเห รอ
Why don't you keep your fucking voice down before I close your fucking windpipe?
เฮ้ย มึง พูดเบาๆหน่อยได้ไหม
The joke stop now, pal. You will show me and my team some respect.
หมดเวลาหมดเวลาตลกแล้วให้เกียรติพวกกูด้วยเออ
Maybe you could define team
เฮ้ย
for me.
อธิบายคำว่าทีมให้กูฟังหน่อยสิ
Is that just the three of you? Or the greater FIB?
มึงสามตัวเนี่ยนะ
Or the entire government? Because
เออ
I'm tempted to argue that thus far,
แล้วก็บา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 
we haven't shown a lot of your colleagues a whole lot of respect.
เฮีย
And why don't you start with me, genius?
เจอสับ เข้าไปกูแปลไม่ออก
You got it, pal.
เออกูยอมแล้วเอาบักเฮ้ย
We have received intel that they're keeping Mr.
นั่งลง
K at the local agency station.
เออได้ที่อยู่มาละ
I just dealt with that guy.
The agency is stepping up their questioning because of your moronic antics down at the coroner's office. We need to get him out of there before he blabs.
เราต้องไป ช่วยมันออก มา
I did what Agent Norton said.
ช่วยไอ้ เคด้วยออกมา
Then I guess you getting involved with a clapped-out old agent who's been living off of past glories was your first mistake.
เออ
You are my boy now, amigo.
เฮ้ยมึงเป็นเด็กกูแล้วนะไอ้
My career depends on this, and that's very important to me.
น้อง <laughs> ไอ้นี่นี่ดู
So seeing as we're all boys now,
มันจะ แบบ
that makes it important to you.
ช่าง วงการเหลือเกิน อ้าวกูไม่ได้ดูซับเลย
Now run along, kids.
โอเคไปนั่งรถเล่นกัน
See, there you go, Dave.
แล้วเจอ กันเดฟ
You can't teach an old dog new tricks.
Come on.
ไปเดฟคาโดนด่ากูทำไม่ดีเหรอฮะภารกิจที่แล้วกูเล่นอะไรไว้กูลืม
The Bureau owns a lot out in East LS, Covington Supplies off El Rancho.
ไปเลยแล้วกัน
Can you take us there?
เดิน ได้อย่างเดียวอ่ะโอ้โห
Yeah, sure. Sounds nice and secluded. Kind of place you'd run an off-the-books operation, huh?
So what?
แล้วไง
So I bet federal ain't on the deed, that's so. And we all like our federal government open and transparent.
ฮะ
Except when closed and opaque suits you better.
Hey, I'm just a puppet.
ปล่อยมันคุยกันไป
You're the one pulling the strings. Hello. Oh my God!
หลบไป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 เห็นคนไม่ได้ต้องวิ่งชนหลบไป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 
See me, asshole.
กูต้องขับอีกเลยเนี่ย เอามันต่อยกันเองเว้ย
Tell me, Davey, you expense this ride to the taxpayer?
เอา
Tell
อะไรมึงเนี่ยโอ๊ยเตะกูอีกเอาเฮ้ยใครยิงกันวะ
I didn't see you do that.
เฮ้ยตำรวจเว้ย
Yeah, ignore that. And concentrate on all the IAA agents we're gonna run into.
มีงี้ ด้วยเออตำรวจมึงหัดเป็นคนดีบ้างยิงผู้ร้ายบ้างยิงแต่กูตำรวจแม่ง
I need you to make a couple of calls.
ผมรู้สึกว่ารถมัน เยอะขึ้นหรือเปล่าวะ
Get some people on board.
รู้สึกว่าจะลงมอดรถเอาไว้ให้รถมันเยอะขึ้น
First guy is Franklin Clinton.
Hey, I barely know that kid.
มั้ง จำไม่ ได้
He's fixing up my car.
Call him, or we'll send some G-men to his aunt's house.
โอเค เราต้องไปที่
Okay. Okay.
จุดรวมพลโทรหาแฟรงคลิน
Michael,
เฮ้ยหวัดดี
this ain't the best time. I'm kind of busy.
Hey, sorry about that.
เฮ้ยโทษ ที
Listen, you know that thing we talked about before?
เฮ้ยจำ ที่คุยกันก่อนหน้านี้
It's happening.
ได้เปล่ากู
I need you to come to a lot off El Rancho, not far from where we met before.
จำไม่ได้
All right, that's cool.
โอเคมาเจอกันตรงที่กู
I'm in LS anyway.
เจอมึงรอบที่แล้วอ่ะ ได้
Now, Trevor Phillips.
ลบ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 
Oh, you're crazy. I ain't calling him.
I thought you might say that, so we had him picked up.
That's a dumb move, Dave. Real fucking dumb.
Just worry about the plan, okay? Getting Mr. K out of the IAA station. Clinton is going to be positioned across the street, keeping an eye on the proceedings.
อย่าห่วงเลย ไปเอามิสเตอร์เคออกมาจากไอ้ IAA Station มันย่อมาจากอะไรวะ
Phillips flies you in, you rappel down, make the extraction.
IAA
And I'm the best guy you got for this.
ถึงแล้วเว้ย
With you, we've got good leverage.
Great. And you brought Trevor in.
ดิบดิบ เย้ย
We're telling him I'm all cozy with the FIB.
รถคัน นี้สวยดีเนี่ยน่าไปแต่ง
You'll need discreet support.
แต่งอีกแล้วเหรอ กูนี่จะ
We'll maintain control of the situation.
แต่งอย่างเดียวเลย ถึงแล้ว โอ้เฮีย
You know what? You better keep a low profile.
Yeah, I think I will.
ชิบหายละ
See you later.
เทเวอร์อยู่
Who's that cagey motherfucker, huh? No, it's another cagey motherfucker, all right?
อะไรเนี่ย
Not you.
Hey, T, enough with the faux political bullshit.
เฮ้ย ทีพอแล้ว เออ
Franklin, come on, you better take off.
เท เวอร์แม่งกดติดเฮ้ย แฟรงคิน
Shit, I'm good. I ain't bailed.
ออกได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยไม่เป็นไร
Whoa.
ไหว อยู่
What, am I detecting some
เออ
sort of son I never had bullshit here, Mikey, huh?
เออ เออ เออเออ
Hey, listen, if you want to replace some father figure, you can do a lot better than this fat snake, all right?
ใช้ศัพท์ที่อะไรของมึง เนี่ย ถ้ามึงอยากได้ พ่อดีๆมึงหาได้ดีกว่านี้เยอะ
This fucker would eat his own kids.
Like I said, Franklin, deranged.
เอออย่างที่กู
Yeah,
บอกอะ
and best friend.
<laughs> Exactly.
เออ แล้วก็เป็นเพื่อนที่อะไร วะ เป็นเพื่อนที่ดีด้วย
That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted.
แน่นอน ไอ้ดีเท เวอร์เพื่อนสนิทกูเอง เพื่อนซี และนี่ก็แฟรงคลิน
All right, guys, listen, this is the shot.
ลูกที่กูอยากมี
I'm gonna do all the heavy lifting on this job, okay? Trevor, all I need you to do is fly me to the target.
โอเค เท เวอร์มึงไปส่ง
Franklin, you're gonna cover me from across the street.
กูที่ target แฟรงคลิน ไป
We're gonna make these assholes happy, and we're gonna walk away from this thing clean.
เป็น sniper อยู่ ตึก ตรงข้ามคอยคุ้มกันอะไรอย่างงี้เออ
Got it?
I got you.
All right, then we do this, and they help us spring Brad.
โอเคไหมโอเค เออ
Yeah. We'll talk about Brad later, all right?
มันเราทำนี่แล้ว
I gotta change.
เราจะ เคลียร์ไอ้แบดได้ใช่ไหม
You better grab a head start.
แบดไหนวะเนี่ย
Nice to meet you, homie.
เฮ้ย ดีใจ ดีใจที่เจอ
Yeah, whatever.
เออ เรื่องของมึง เปลี่ยนชุดก่อน ใช่ไหม
The government gimp at last.
เยเดอร์โอ้โห
Yeah, bite me.
ชุดเฮียอะไรวะเนี่ย
Let's go.
อ้วน ไมเคิลแม่งอ้วนอยู่แล้ว แม่งอ้วนกว่าเดิมอีก
All right, let's do this thing.
ไป จัดการกันดีกว่า
We need to go to the agency headquarters downtown.
ไปต้องไปที่ Agency Headquarter จัดไป บิน มี สอนบินด้วย
Your new friends are a riot.
เจ๋ง ว่ะ
No wonder you said sayonara to the old crew.
Walking away ain't easy, Trev. But sometimes I guess you gotta make compromises.
What happened to dying with a gun in your hand?
เราต้องบิน สูงๆหน่อยใช่ไหมรู้สึกว่าต้องขึ้นตึก
Life happened. Annoying wife, two kids.
เทเวอร์แม่งเจ๋งว่ะขับเครื่อง บินเป็นด้วย
Remember them?
เอ้ ยขับฮอเป็น
You get tied down,
ด้วย เครื่องบินมันก็ขับเป็นนี่หว่า
you can't move anymore.
What about your ties to me? To Brad?
Those ties are why you got roped in on this FIB-instigated suicide pact.
For as long as it keeps me amused, I am.
โอเค แล้วแฟรงคลินมันขึ้นมาบนตึกได้ไงวะ
I ain't exactly sure it's gonna be amusing.
เฮ้ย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 
I'm going in on the
West side of the tower. Get us in position.
กูต้องไปตรงไหนเนี่ย
I'll drop.
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ลงล่างเหรอ นี่ขับฮอไม่เก่งอยู่
Get us right above the building's edge.
โอเคได้ละ แล้ว
You fuck around while I'm out there.
โอเค
I'll climb back up this rope
ระวังด้วยนะ เว้ย กูจะปีนกลับขึ้นมา
and strangle you with it. Yeah.
เย็ดโด เย็ดจังเท่กดนี่ กดนี่เพื่อจัม โอเค จ้า
Hey, we're looking good.
ถึงยังวะ กดคลิกรัวๆเลย วีด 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 มาละ ดูข้างในดิโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
Next, I'll have this thing so far up your ass, your tonsils will be playing shadow puppets.
เฮ้ย นี่มันอีผู้หญิง ที่มันในไฮ 3นี่หว่า
You think we can't do that? We can. It's in our guidelines.
เฮ้ยคิ ดกูทำไม่ได้กูทำได้ด้วยกูไม่รู้มึงพูดเรื่องอะไรกูแค่ไปติดตั้ง โรงหนังเอ้ยติดตั้งอุปกรณ์การดูหนัง กูไม่ได้ไปสอดแนมมึงเลย มาจับมือมา มา ไอ้แขกไป ติดตั้งโรงหนังทำไม
You think you're impenetrable?
ติดตั้งไม่ใช่โรงหนังเขาเรียกว่าอะไรวะอุปกรณ์การดูหนังอะพวก ทีวี home theater เลยมั้ย
See how you feel with this? It's 18 inches deep inside.
ทำไมมึงไม่ไปขายโรตี
And the lube. Actually,
ไม่ฟังละกูทะลุกระจกเลยกันนี่
fuck is this? Terminate him!
ที่อะไรเนี่ย
Close this problem right now!
Yeah, I can use a little backup here.
เฮ้ย
Get me the station chief!
สลับไปแฟรงคลิน โอ้โหอย่างไกล
36 flow, I got you.
เฮ้ยโอ้ โห
We are not cleared to fire on Mr.
ช่วย
K.
ยิงสนับสนุนจากทางไกลอุ้ยยิงไหลก็ตาย
What the hell is going on?
อุ้ย sniper อะไรวะเนี่ยโคตรแรง มึงกูเห็น
Room's clear, T!
เฮ้ยลูกเคลียร์แล้ว
Get us out!
ไปพาเราอะไรวะพาเราไปจากนี่ อย่า สลับกับ
Hey, why are we just hanging here?
7K โคตรผิว ยิง
There's guys shooting at you, Mikey. That's unfinished business.
ยิงมัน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 
Clean it up. We'll move on.
แล้วกูขึ้นไปไงเนี่ย
You damn softy.
I knew you were a liability, you fucking turd!
ยิงก่อนแล้วกัน นี่กูยิง FBI เลยเหรอเนี่ย
Get us out of here!
เฮ้ยเทเวอร์ไปได้แล้วรออะไรเรา
Looks like we've attracted the attention of their air unit.
อะไรอีกเนี่ย
You got a bogey coming at you, Franklin.
แฟรงคิ
I thought I had the easy job.
ไอ้เหี้ย กูต้องยิงฮอเหรอวะเนี่ย มึงก่อนเลยคนแรก อุ้ยไอ้เหี้ยระเบิดบินกลับมาบินกลับมา วืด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 
Nice one, kid.
ไม่ต้องยิงโดนคนขับก็ได้กูยิงฮอไปเรื่อยๆเนี่ยตกแล้วเนี่ย ล่วงสิมึง อีกลำเหรอวะ เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ ไม่เห็น
I don't want to disturb you, Mike, but you might want to do something about the choppers before we're blown out
อีกนัดนึง กูไปขับฮอเองดีกว่า
to the sky. Just saying. That's one chopper down.
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเป็น
It's dropping.
พี่ไมเคิลยิงฮอดีกว่า เออ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกลับมาเป็นเทรเวอร์
You're strapped in.
นี่แม่ง ระบบเปลี่ยนตัวละครแม่งเจ๋งว่ะ
You'll be fine. One left. Ground up.
เรียบร้อย ตกยัง
All clear. Set us down at that lot.
ฮอ ตกแล้วเว้ย ไม่ได้ แดกกูหรอก
Roger that, Commander.
แม่คนเดียวบังคับ3ตัวละคร เจ๋งสัส ไป
Hey,
ส่งที่เดิม
Frank.
เฮ้ยแฟรงคลิน
They ain't got their eyes in the sky. You can clear out of there.
เออ เจ๋งมากเคลียร์แล้ว
Who are you people?
เคลียร์เรียบร้อย
That doesn't matter.
They said they were government. I do home theater. I'm not a...
I don't care who you are.
Then why are you doing this to me?
Hey, hold tight.
ไอคนที่เราจับปลา ไอโรตีมันก็บอกว่ากูเป็นแค่คนติดตั้ง
I got some friends with the Bureau. They'll explain everything.
home theater
You saved me.
มึงจับกูมาทำไม
Thank you. Thank you.
เฮ้ย ช่วยชีวิตฉันขอบคุณมาก
Put her down in the lot, Trevor.
โอเค เราต้อง landing เฮียให้กู landing ฮอ จอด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  เป็นไง โอเค
Let's go.
ไป
Where are we?
เดี๋ยวเรา
Hey, go easy on him.
อยู่ไหนเนี่ย
Thank you.
เออ
Oh my, you saved me.
ขอบคุณ
Hey, hey.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
No, huh? No, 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 no.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว no ไม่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  ไม่เอาถูกครอบ หัว
Hey, I said easy.
เฮ้ย กูบอกว่า ใจเย็นดิ
Come on, give the guy a break.
No.
เฮ้ย
All right, I'm gonna get out of this shit.
เย็ดกลับมาทำงานแล้วเว้ยสองคนนี้
Ha ha! In bed with the Bureau
เปลี่ยนชุดเร็ว จังวะ
and a new running buddy.
Yeah, he's more of a protege.
เอ อ
Yeah, what, you gonna teach him to be old before his time?
Yeah, to never grow up.
ไป
That seems like a good kid. Michael, look at this, huh?
เฮ้ยไมเคิลดูนี่สิ
New city,
เมือง ใหม่
new set of problems,
ปัญหาใหม่ๆ
but the idiots, they stay the same.
แต่ไอ้โง่ก็ยังเป็นไอ้โง่เหมือนเดิม
Yep, I guess. All right, Trevor, I'll see you later.
เออเทเวอร์แล้ว
Oh, you better believe it, buddy.
เจอกัน เออแล้วเจอกัน bye เทเวอร์ เฮ้ย คือถ้าผมยิงเทเวอร์ตอนนี้ไม่เป็นไรปะวะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว mission fail <laughs> รอแม่งขึ้น mission รอแม่งขึ้นผ่านก่อน ไป เฮ้ย รถนี่มันรถคุณปู่ ไม่ใช่ รถอะไรวะ รถ <laughs> รถเงียบอะ รถอะไรวะ เรียกว่ารถอะไรอะ รถเครื่องดูดฝุ่น เออ โอเค ผ่านเรียบร้อย วีด อุ๊ย
I'm sorry about
โทษที วู้ฮู้ โอเค วิ่งกลับมาถึงหน้าบ้าน เปิดประตู โอเค ไป เปลี่ยนกลับไปเป็นโหมดเดินแป๊บ เอาพลังออกด้วย โอเค ถึงบ้านแล้วจ้า มีใครอยู่บ้านไหม ไม่มี โอ้โห นี่คือห้องเทสซี่มั้ง ห้องลูกสาว นี่ล่ะ นี่ห้องเปิดไม่ได้ นี่ห้องเจม เละ หายหมดเลย สตีฟ รับเว้ย ยิง นี่ล่ะ นี่ห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำมึง โอเพนนิ่งมาก ขี้ทีที่เห็นยันเพื่อนบ้าน ห้องกูอยู่ไหนวะ เอ้า อ๋อ ห้องกูอยู่ทางนี้ โอเค เซฟไปก่อน โอเค ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะ ซีรีส์นี้สนุกดี Did someone say yoga? ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย